สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ
แม่ว่ามันสุกแล้วแหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ มาค่ะมากินกับข้าวกับป้าออนนะคะโน่นลุงเพชรโน่นไปเลยลุงเพชร
เขาก็งามเดินคนแล้วคนมาเบิ่ง บอกเอ๊ะแต่เขาบอกมาเบิ่งจ้ะ
นี่นะคะกับข้าวนะ
โอ้
นี่
เจ้า
คะ
นะครับ
เอ๊ะก็อยากเบิ่งเอากูซื่อ
นกยูงมีอะไรมั่งลูก
มี
โชว์ FC คุณแม่หน่อย
มีกุ้งค่ะ แล้วก็
หัวกุ้งโอ้โห
มี
ๆหัวมาเบิ่ง
โชว์โชว์หัวกุ้งกับน้องนกยูงหน่อย
หมึกย่างแล้วก็ยำแซลมอนนี่หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็หอยแครงลวก
เนี่ยป้าเนี่ย กับหัวกุ้งกับลูกอ่ะ
หัวกุ้งครับหัวกุ้ง
นกเอาชูให้หน่อยชูให้คุณแม่ซีหน่อย
โอ้ยแงะไปหมดแล้วนี่นะคะ
ยายหอยหอยหมดยังยายหอย
หัวกุ้งค่ะ
นกจะ
หอยหมดยังเนี่ยหนู
หัวกุ้ง
นกจะแห้น แล้วก็มีกุ้งแบบนี้นะคะไซส์เล็กนิดนึงนะคะ
หอยอะไร ยังยังไม่ได้กินน้ำเทมาให้แม่
เดี๋ยวหนูไม่ไม่เดี๋ยวหนูแบ่งไปให้แบงค์
แล้ว ไซส์ใหญ่
ฉาย
นิดนึง
ก็แกะให้
ดีๆป้าไปฉายดีๆสิ
ปูกับยา
เอาไปแล้วบอก
ลูกไปฉายดีๆ
จ้า
ใส่แล้ว
ใส่
นี่นะคะน้องนกยุงเข้ามาเลี้ยงพ่อ
ใส่ในจานนั้นก็ได้ค่ะ
นี่นะครับนี่
กับแม่เขา กับปู่กับย่ากับอาอะไรก็ว่าไปเออ
ใส่ในจานแล้วยังไงความหมายแปลว่ายังไงจ๋าพูดดิ เอาหอยเอาหอยเอาหอยใส่จานด้วยแล้วก็ไอ้น้าจะใส่
ย่างกุ้งย่างปลาหมึกนะครับน้องนกยุงเลี้ยงนะครับวันนี้ มาเลี้ยงปู่
ห้อย
จะแบ่ง
กับย่านะครับ
ห้อยนี่แหละ
จ้า
มาเลี้ยงพ่อกับแม่นะครับ นี่กุ้งตัวโตๆนะครับนี่กุ้งตัวโตๆนะครับเนาะ
เออเดี๋ยวปลาหมึกอันนั้นแบ่งให้แบงค์เขาจะแบ่งไปให้แบงค์
นี่ปลาหมึก
อันนี้ก็ให้แบงค์ใช่ไหม
ไม่เป็นไรอันไหนให้ยายไปเลย
อันนี้ละอันนี้เฮยาย
นี่กุ้งครับนี่กุ้งกุ้งนะครับ
เออยายเราเอาอันนี้เอาอันนี้เลยเนาะก็
กุ้งตัวโตๆนะครับ
เออเอาเข้าใจ
เอาแล้วนะเพราะเขาจะกินหัวแล้วนะ
นก นกยุงเป็นเจ้าภาพนะครับเนี่ย
เขาจะกินหัวแล้วนะ
อืม
กำลังย่างนะคะ
กำลังย่างครับกำลังย่างน้องสาวลุงเพชรก็กำลังย่างอ
ยังไม่สุกค่ะ
ป้ามาถ่ายเอานะจะสวบแล้ว
ยู่นะครับ
เออจะเอาดอก
ถ่ายเลยน้องนกยุงกำลังแทดหัวกุ้ง
แห้น
กำลังแห้ง
ไม่มีที่ไหนนะคะ มีที่นี้ที่เดียวค่ะ
โอ้วันช่องน้องก็ไม่ได้นะคะตอนนี้
แม่นค่ะ
จ้า
โอ้โหเอาหัวกุ้ง
อย่าพลาดนะคะด่วนด่วนเลยค่ะ
นี่นะคะ
กดเข้ามาดูเลยค่ะ
กำลังจุ่มเลยครับ หัวกุ้งจุ่มแจวแล้วนะครับ
จุ่มแล้วนะคะ ตอนสุกขึ้นมาแล้วนะคะ ปุ่นตาก็เลอด้วยบัดนี้ นี่นะคะ
โอ้โห
เอออุ้ยแต่จะแซ่บเนาะ
ย
เอาก็เด้อยายก็ดูทางพีน้าก็เอาทางนี้ก็เด้อปูเอาปูปู
อืม มันมากเลยอ่ะ
กิน
มาหัวมาอร่อย
ทีมงานห้อยแข้ง
ใช้มือ
นี่หอยแครงครับ หอยแครง
ห้อยแข้ง
หนูไม่เอานี่เหรอน้ำมะตูมหนูไม่เอาเหรอคะหนูไม่เอาเหรอคะน้ำมะตูมเนี่ย
หอย
ไม่เอาค่ะ
เหรอ
หอยแครงก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ว่าน้ำมะตูมมาแหละน้ำลำไยน้ำลำไย
พอออนถาม
เงียนเสร็จนึงนะคะแล้วก็จะนี่
ถามว่าเอาน้ำมะตูมไหม ใส่หัวเลยน้ำมะตูม
โอ้
มานะครับคุณ FC มากินด้วยกันนะครับ วันนี้น้องนกยุงเลี้ยงนะครับ
ส้มตายาย
วันนี้น้องนกยุงเลี้ยงนะครับ
เอาลูกกินจังกิน
ได้แต่มีเสียงจ้า พ่ออาจารย์พ่ออาจารย์หนึ่งพ่อครูหนึ่งพูดอะไรก็ไม่รู้เอออืมคุณ
เราค่อยย่าง
FC จะได้ยินหรือเปล่าเนาะบอกว่าน้ำมะตูมก็น้ำมะตูมสิเออยังจะมาอะไรไม่รู้
นี่นะครับ กุ้ง
อื
โอ้
ม
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ได้ยังไปให้
มานะคะมานะคะ มากินกับป้าออนนะคะนี่นะคะน้องนกยุงลุงลุยอยู่นะคะ
เอาถ้วย หรือว่าเอาแค่นี้ก่อนไหม เอาไปให้นี้ก่อนก็ได้
เนี่ยนะคะ
แล้วแล้วค่อยไปใหม่แล้วค่อยเอามาไปใหม่
ลุยหัวกุ้งนะคะ หัวกุ้งนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ หัวกุ้งใหญ่นะคะ เท่ากับหัวน้องนกยุงเลยค่ะ
ว้าว
วันนี้น้องนกยุงจัดหนักจัดเต็มนะคะ
ร้ายแท้
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงปู่เลี้ยงย่า
ทั้งญาติพี่น้อง
เลี้ยงอาด้วยนะคะ แล้วก็หลานด้วยนะคะ หลานน้องสองเนาะค่ะเนาะนู่นน้องสองแกะอะไรครับ
เอาจาน
น้องสองแกะอะไรครับ
จิ้ม เดี๋ยวหนูไปเอา
แกะหอยแครงโอ้น้องสองนะครับน้องสองเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวหนูไปเอาถ้วยใส่น้ำจิ้ม
น้องสองคนหล่อนะคะ คนหล่อเนี่ยนะคะ
เงยหน้าแล้วไม่ดูละ
หัวคอมพิวเตอร์นะคะ
เออทุกคนนะแม่ตั้งต้นมัน
หัวคอมพิวเตอร์นะคะ เนี่ยเนี่ยนะคะ
โอ้โห เนื้อขึ้นเลยนะเออ
ไม่ได้
นะ
เดี๋ยวหอดเนาะ
แข็งมาก
เป็นยังแซ่บบ่ยาย
แซ่บ
หัวที่สองนะ
บ่
โอ้หัวนี้แบบ
แซ่บ อร่อย
ไม่ฉ่ำเท่าไหร่
อร่อย
โอ
คอยเอานี่คอยเอา
้
เริ่มอยู่ตัวแล้วนะคะฐานเริ่ม
กินกูกับยาไป
เริ่มจะได้กินแบบเร็วๆแล้วนะคะ อืมกุ้งกุ้ง
แหมหอยไป
จำ
ค่อยๆหย่ำได้ยายเอ้ยค่อยๆเคี่ยว
จิ้ม
ค่อยๆเคี่ยวเด้อให้มันละเอียดเท่านี้เกินเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิกระลืดลงคอเดี๋ยวก็สิไออีก
สมัคร
ค่อยๆหย่ำ
แซ่บหน่อยยายเนาะ
แซ่บ
หอยล้านสาวเลี้ยงเอ็ดอะไรมื้อนี้
เออลานนกยูงเลี้ยง
เออเหมือนย้อน
เออมีหอยนั่นน่ะชู้หอยแครงย่าหอยแครงน่ะ
ยายชมซื้อยายตั้งซื้อให้นกยูงนกยูงนะยายได้ครับ
น้องสอง ชูหอยแครงหน่อยนะพี่นกเลี้ยงนะหอยแครงอะชูใส่ถาดให้เห็นเห็นหน่อย
อันนั้นเปลือก
อย่าไปเอาเปลือกสิลูกเอาเนื้อตัวนู่น
เอาตัวมาไง
เออ
เอาเลย
เนี่ยจานตรงหน้านี่ก็ได้หน้าปู่เนี่ย
เอ๊ะจานเขากันนี้
โอน
สู้สู้สู้พี่นกเลี้ยง
หอยแครง
วันสงกรารเลี้ยง
นี่ไปให้พ่อลุงเบิ้ง
มาพี่ก็คือ
ปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงอืม
ใกล้ๆกล้องเลย เอาเข้ามาใกล้ๆกล้องนี่แหละ
เออก็ชุดอ๋อ
คุณ FC จะได้เห็นนะคะน่ากินนะคะ
นี่ครับนี่ ก็ หอยแครงนะครับเนาะ
หอยแครง
น้ำจิ้ม
อันนี้น้องนกยุงเลี้ยงนะครับ
หอด ไว้เรื่อยไป
วางเลยลูก
แค่นี้
อันนี้ก็น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหอยแครงนั่นแหละ
จิ้มหอยแครง
ยำแซลมอนจนเมิดแล้วเนี่ยยำ
นั่นก็น้องสาวลุงเพชรก็กำลังย่างนะครับเนี่ย
แซลมอนเอาน้ำมาทำมาซุป
นั่นก็อานะคะอาค่ะ
ฮะ เราซื้อน้ำแซลมอนอ่ะ
อาวงแหวนนะคะ ฟังเลยนะคะ
นก
นะ
ชื่อวงแหวนนะคะวงแหวนค่ะ
นก
นี่นะคะ
ก็เลยอันนั้น
จะบอกกินว่าไซมอนน่ะ
กุ้งมาแช่น้ำปลานั้น
พี่เด
อืมอย่ากิน
จบแล้ว
นู่นยังนู่นก็
พี่เด
มา
ยังมีอยู่
เอาเอา
อากินจักคำเลย
ในถาดก็ยังมีอยู่
แต่ว่าอันไหนน้ำจิ้ม
เจ้าเจ้าจะกินอยู่อันนั้นเจ้าเจ้า
กับเตี้ย
นี่นะคะ
เจ้าบริกินเจ้า
กิน
เอาอย่างนั้นเลย
ก็จะเป็นน้องลุงเพชรนะคะนั่ง
ฮะ
ต้องให้แล้วมื้อแล้ว
ย่างอยู่นะคะเป็นแม่ครัวนั่งย่างอยู่นะคะ
ยังยังอะเด ล้างมือก่อน
เอาอามีน้ำเย็นๆหรือเปล่านะน้ำเย็นๆมีไหม
นี่แต่มันหมดแล้ว
น้องสองเอาน้ำไปให้แม่หน่อยลูก น้ำเย็นๆนะลูก ใส่แก้ว ลินไปให้แม่ แม่นั่งเฝ้าเตาไฟอยู่
ร้อน มามาครับคุณ FC มากินด้วยกันนะครับเด้อมามา
มานะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ เชิญเชิญนะคะ เชิญทุกท่านนะคะ มากินกับป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะย่างกุ้งตัวใหญ่ใหญ่นะคะ
อ้าวหมึกครับอืม ขอบคุณครับ
เอาตุ้น เอากุ้งตัวเล็ก
โอ้โหนี่ค่ะกุ้ง
ยังไม่สุกเลยนะหางมันอะ
นี่นะคะ
เอาเลยตัก
ห้างมัน
มา
ไปเลย
ยังอ่ะ
ค่ะคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ตักไปมันบ่มือดอกแก้วยังยังอยู่
มีที่นี่ที่เดียวนะคะ กุ้งนะคะ เนี่ยน้องนกยุงเลี้ยงนะคะ เลี้ยงวันนี้นะคะ เลี้ยงพ่อกับแม่ปู่ย่านะคะ แล้วก็อาอาวแล้วก็หลานด้วยนะคะ
โอ้ยห่าวให้เลย
ค่ะ
หลานสะใภ้
เจ้าเจ้า
ขอบคุณนะคะคุณ
ด้วย
FC ทุกท่านนะคะ
คือเราหลานสะใภ้ด้วยแหละ
ที่เข้ามาดูช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะนี่นะคะ
ย่าก็โหเลยได้หมดแหละ
เรื่องจริง ๆนะคะ เรื่องจริง
หมดก็หมดอะไรเจ้าเอ้ย
ๆไม่ต้องปรุงสีตีไข่นะคะนี่นะคะ
ไปไป
ขอบคุณค่ะ
ตาเอาปลาหมึกไหมปลาหมึกได้ไหม
ทีนี้นำนำยากินเดี๋ยวนี้นำยาย
อ๋อ หรือว่ามันเหนียว
ดนตรีขึ้นมาโจเทสู
อืม ไปโจน้ำค้าล่ะ
มีแต่แบบนี้แหละ
อุ้ยอุ้ยพ่อแล้วคิดหอดได้นะที่เราไปนะ แม่แม่ไม่เชียวโอ้คิดหอดแล้ว
เออยาย ยายโดอ่ะแล้วก็ที่ฮอดแล้ววะ
เออละมายามใดเนี่ยนะ
มานะครับมากินด้วยกันนะครับ
เนี่ยนะ
เขาว่าพอนี่จะบอกคอสกาโลเอาเลยแล้ว
คิดหอดแล้ว คิดหอดแล้วฟ้อนเลยก็นาว่าคือว่าเราคนบุญ
มันสุกยังแม่
อืมคนบุญได้เหล่า
อืมอืม
แม่มันสุกยัง
คือเฮายังเป็นยังนั่นอยู่
อะไรหมึกเหรออืมมั่ง
คนบาปบ่
อือฮึคนไม่ใช่คนบาปหรอกลูกเรายังมีนั่นอยู่แบบเราต้องใช้เวรใช้กรรมอะไรประมาณนี้ลูก
อืม เรายังมีกรรมอยู่
ใช่
มันสุกยังน่าจะสุกแล้ว
ไหนถูกไหม
คนที่เขาไปแบบอย่างนั้นน่ะเขาไปแบบ
เขาหมดกรรมแล้ว
คนเขามีบุญแล้วเออ
เขาหมดกรรมแล้ว
คือบ่ในลูกคือดินดอกๆมาบ่เนี่ย
ไปสบาย
อ่ะเพลง ฟังของเพลง TikTok เลย
เอ้าป๋าไม่ติดเหลืองเหรอมีเสียงเพลงอ่ะ
ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ
เหรอ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะครับ
ค่อยเปิดยังไม่ติด
อย่าลืมนะครับ
เราวะ
กด
คุณโบอี
กระดิ่งให้ลุงเพชรด้วยนะครับ
คุณวิอี
แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับ
ตาอิ่มแล้วเหรอยังกุ้งยังเหลือเยอะเลยนี่
ขอบคุณนะครับ
ไป
สวัสดีครับ
กุ้งเจอนะ
คันปาก